อ่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม นะครับ วันนี้จะมาสั่งงาน ตอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ฟังเพลงลูกทุ่ง บวกกับฝึกร้องนะครับ เพราะว่าตอนเปิดเทอมมาเราก็จะได้ ร้องเพลงนะครับ เป็นวิชาขับร้องนะครับ แต่บังคับให้ว่าเป็นเพลงลูกทุ่งนะนักเรียนอย่าไปฟังสตริงนะแยกแยะลูกทุ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นเพลงของแม่พุ่มพวง เพลงของอะไรอะ วัดจักรพันธ์ที่มีลูกทุ่งที่มันมีเครื่องเป่านะครับไปดูใน YouTube ก็ได้นะเปิดดูนะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับให้นักเรียนฟังเพลงลูกทุ่งมาหนึ่งเพลงแล้วตอบคำถามอย่าลืมนะครับเพลง ต้องเป็นเพลงที่นักเรียนต้องเอามาร้องนะครับตอนเปิดเทอมนะครับเพราะเราเป็นวิชาขับร้องนะครับเราจะร้องเพลงไปด้วยนะครับสอบเก็บคะแนนไปด้วยนะครับคือฟังจากนั้นตอบคำถามคือหนึ่ง ชื่อเพลงนะครับชื่อเพลงอะไรเขียนลงมาสองเครื่องดนตรีที่บรรเลงในวงเนี่ยวงลูกทุ่งที่เรียนดูเนี่ย มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นมีกลองกีตาร์ แซกโซโฟนอะไรที่เรียนเห็นนะครับก็เขียนลงไปนี้ให้หมดนะครับมีกลองมีอะไรก็เขียนลงไปแล้วก็สาม วิธีทำความสะอาด อย่างเช่นกลองเนี่ย เราจะไปล้างน้ำได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องทำความสะอาดยังไงที่มันนักเรียนคิดได้นะ ไม่ต้องถึงกับจ้างเขาล้างไม่เอานะนักเรียนนะอ่ะต่อไปสี่ เลือกฟังเพลงนี้เพราะอะไรนะ คำว่าตรงนี้คือ มันต้องมีความในใจที่ต้องอะไรนะเลือกฟังเพลงนี้อย่าบอกนะว่าคุณครูสั่งให้ฟังไม่เอานะครับ ฟังเพลงแบบว่า อะไรชอบทำไมเพราะอะไรถึงว่าเขียนลงไปนะครับ เขียนลงในกระดาษ เอ สี่ เลยนะครับนักเรียนโจทย์มีตรงนี้แล้วนะครับส่งก็ต้องเปิดเทอมอย่าลืมนะวันนี้ปีนี้ครูเน้นย้ำว่าเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับบวกกับฝึกร้องเพื่อที่จะเอามาสอบตอนเปิดเทอมนะก็ ตอบคำถามให้ตรงชื่อเพลงเครื่องดนตรีที่บรรเลงวิธีทำความสะอาดเลือกฟังเพลงนี้เพราะอะไรนะครับสำหรับชิ้นงานม สาม สำหรับครูวันนี้ก็ขอสั่งงานเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ